ที่พลเอกประวิตรเนี่ยนำคณะไปประชุมที่ฮาวายนะฮะ
ครับ
อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ยบินไป 19 ชั่วโมงนะฮะ
อืม
ค่ะ
เอาจริงๆคือเราบิน ถ้าใช้เครื่องบินพาณิชย์เนี่ยมันก็หลายทอดอยู่ไง
อืม
นะฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางเยอะนะฮะ
อืม ครับ
ก็เลยเหมาการบินไทยไปเลย นะฮะก็ใช้งบไปเบาๆนะฮะ 20.9 ล้านเท่านั้นเองนะฮะปรากฏ
อืม
อืม
ว่าเมื่อวานนี้โอ้โหแชร์กันสนั่นหวั่นไหวในโซเชียลมีเดียนะครับคุณผู้ชมแจกแจงรายละเอียดมาเลยนะครับว่าค่าอะไรค่าอะไรบ้างนะแล้วมันไปสะดุดอีตรงค่าอาหารนะครับคุณผู้ชม 600,000 บาทอะนะฮะแหมวันนี้มันก็มีคำชี้แจงออกมาคือเรียกได้ว่าจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะไล่เรียงมาตั้งแต่เจ้าตัวนะพลเอกประวิตรนะฮะโฆษกกองทัพบกนะฮะนายกรัฐมนตรีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้รวมไปถึงฝ่ายที่เขาพยายามที่จะจับตาดูอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับมีปฏิกิริยาออกมาเยอะเลยนะฮะเราไล่เรียงกันทีละคนนะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอันนี้เป็น
ค่ะ
เจ้าทุกข์เลยเนี่ยนะฮะชี้แจงอย่างนี้ครับสาเหตุที่ต้องเช่าเหมาลำเที่ยวบินโดยสารพาณิชย์เนื่องจากมีความจำเป็นนะฮะเพราะว่ามีเวลาแค่ไม่กี่วันเดินทางไปกลับก็หมดเวลาแล้วนะครับไป2วันเนี่ยมีเวลาประชุม3วันนะฮะถ้าจะต้องไปต่อเครื่องบินหลายต่อก็เสียเวลาสิครับส่วนรายละเอียดเป็นราคาสูงที่สุดที่ทางการบินไทยเขาเสนอมานะฮะแต่ว่าคือเอาจริงคือเป็นราคาเสนอมาแต่ว่าราคาที่จะเก็บสตางค์กันจริงๆเนี่ยมันคงไม่ถึง20กว่าล้านหรอก
ครับ
อืม
นะฮะ
อืม
ส่วนค่าอาหารที่บริการบนเครื่องบินที่โอ้โหวิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวไม่รู้ว่ากินอะไรกัน 600,000 กว่าบาท
อืม
นะฮะก็เป็นการตั้งราคากลางอีกแหละครับคุณผู้ชมคิดจากราคาหัวยังไม่ใช่ราคาจริงทีนี้ 600,000 บาทเนี่ยแหมเสิร์ฟอะไรบ้าง
ครับเออ
ค่ะ
นะฮะน้ำส้มอย่างเดียวหรือเปล่าน้ำส้มการบินไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาหารอะไรที่แหม
อืม
คือระดับ VIP หรือเปล่า
ค่ะ
เป็นน้ำส้มจากดาวอังคารหรือเปล่า
<laughs> จันก็ว่าไปนั่นนะฮะเอาจริงแล้วเนี่ยก็เป็นอาหารไทยธรรมดาธรรมดานะครับก็เป็นข้าวเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้มีอาหารพิเศษมาจากไหนนะฮะพร้อมบอกว่ายินดีรับการตรวจสอบเลยนะฮะพลเอกประวิตรว่าอย่างนั้นยืนยันว่าการเดินทางเนี่ยไปทำงานนะฮะใครจะมาว่าใครจะมาตั้งข้อสังเกตว่าไปเที่ยวหรือเปล่าเนี่ยไม่จริงเลยนะครับมีคำชี้แจงเรื่องนี้จากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
ครับ ครับ
ไปไหนผมไปวันไปบ่ายวันพฤหัส
ไม่มีเวลาเดินเลย
ไปถึงนู่นเช้าวันศุกร์ เช้าวันไหนวันศุกร์ใช่ไหมเช้าวันพฤหัสเพราะมันย้อนหลัง
ย้อนใช่ช้ากว่าเรา
17 ชั่วโมงไปถึงเช้าวันพฤหัสก็ ไปเลยก็เริ่มไปเลยตั้งแต่ผู้ช่วยทูตตั้งแต่ท่านอะไรท่านทูตเข้ามาพบก่อนแล้วพอเย็นก็มีการประชุมกับทาง รัฐมนตรีกลาโหม นะครับแล้วก็มีค็อกเทลต่อไปรัฐมนตรีกลาโหม
แล้ว
สหรัฐกับรัฐมนตรีอาเซียนรุ่งขึ้นก็ประชุมทั้งวัน แล้วก็
เสร็จแล้วก็กลับ
มีพี่เลี้ยงตอนเย็น แล้วเช้าวันเสาร์ผมก็กลับเลย นะครับไปก่อน 11 โมงก็กลับมาถึงนี่ก็ถึงเย็น
ท่านคะแล้วแปลกใจไหมคะว่าแม้ไอ้เรื่องนี้มันจะอยู่ในเว็บไซต์ของสำนักเลขาก็ตามแต่ทำไมออกมาแต่การที่ถูกออกมาเนี่ย
ใช่ผมว่าก็ถูกต้อง ครับ ผมว่าเขาถูกนะความโปร่งใสนะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่เป็นไรแล้วนายก
ไม่ได้แปลกใจว่ามีใครไปหยิบ
อ๋อไม่ใช่เขาตั้งใจ
ออกมา อืม
ว่าแถลงว่าการใช้เงินอันนี้เป็นเงินของประชาชนนะใช้ก็ต้องมีการชี้แจงมีการความชัดเจนนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมดนี่นะอย่างค่าอาหารเนี่ยแผนเนี่ยเขาแค่ไม่ถึงหรอก
อ่า
เขาไม่ถึงเพราะว่ามันไปไม่ถึง มันไปไม่ชัดเจนตาม
คือหลายคนก็คือแบบตั้งข้อสังเกตไงว่าตั้ง20
ครับ
ล้าน9แสนบาท แต่ว่าก่อนหน้านี้นะก่อนที่พลเอกประวิตรจะออกมาชี้แจงเนี่ย
อืม
ก็เป็นโฆษกของกระทรวงกลาโหมบอกว่าอย่าเพิ่งตกใจไป เชื่อว่าการเดินทางทั้งหมดเนี่ยจะไม่ถึง 20 ล้าน9แสนบาท เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีราคากลาง
ครับ
ดังนั้นพอบอกว่าจะเช่าเหมาลำการบินไทยก็ต้องให้การบินไทยไปตั้งราคามานะคะพอไปตั้งราคามาก็
อืม
จะมีราคา ขั้นต้นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเรื่องของราคาน้ำมันอัตราแลกเปลี่ยนเงิน เรื่องของอาหารที่กินแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีรายละเอียดจริงๆออกมาว่าราคาจะต้องเท่าไหร่
ครับ แต่ต้องพูดตรงๆนะฮะกระทรวงกลาโหมอย่าโกรธผมนะครับหลายรายการที่มันชี้แจงออกมาในเว็บไซต์ของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งมัน fix นะครับจะมีการปรับมันคงไม่ได้เท่าไหร่อย่างเช่นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องบิน3 ล้าน 8อย่างเงี้ย
อืม
จะมีการปรับราคามันกลางมันปรับไม่ได้หรอกเพราะมันคือค่าเช่าเครื่องบิน
ครับ
ค่ะ
นะครับมันปรับไม่ได้นะฮะเรื่องค่าเชื้อเพลิงอากาศยานเนี่ยปาไป10
อืม
ล้าน8แสนอย่างนี้เนี่ย
อืม
คือฮาวายกับกรุงเทพเนี่ยห่างกันเกือบ10,000 กิโล
อืม
ไปกับ 20,000 กิโลเพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมัน fix มันปรับไม่ได้หรอกนะครับ
อ้าวอันนี้ไม่ต้องรอดูค่าเงินเหรออาจารย์
มันจะไปห่างกันเท่าไหร่ฮะมันไม่กี่วันนะครับไอ้ส่วนที่มันเป็นปัญหาแล้วคนสะดุดคือเรื่องค่าอาหารและเครื่องดื่มนี่แหละ 600,000 บาท
ครับ
38 คน 600,000 บาทตกค่าอาหารคนละเกือบ 16,000 บาท
อืม
ไปกับเท่ากับค่าอาหารตกคนละ 8,000 บาท
อืม
ตรงนี้ต้องถือว่าประชาชนฟังแล้วรู้สึกถ้าผมเป็นผู้ใช้แรงงานค่าแรงวัน300 บาทเนี่ย ค่าอาหารบนเครื่องบินไปกลับของท่าน 8,000 บาท 16,000 บาทเนี่ยนะครับเท่ากับค่าแรงของผมเดือนครึ่ง
เช่าเหมาลำไงอาจารย์
ถือว่าเยอะ
เออ
ราคามันอาจจะสูงหน่อย
อันนี้แหละถึงเป็นอีกปัญหาหนึ่งว่าทำไมต้องเช่าเหมาลำนะครับ
ครับ
อ่า
คือฝั่งรัฐบาลบอกว่าที่ต้องเช่าเหมาลำเพราะว่าไม่มีเที่ยวบินตรงนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลบอกว่าตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกหรือแม้กระทั่งตอนที่พลเอกเป็นนายกก็ดีเนี่ยเวลาเดินทางไปประชุมทั้งสองท่านเคยโดยสารเครื่องบินพาณิชย์เช่าเหมาลำโดยสารโดยเครื่องบินพาณิชย์แบบประชาชน
ค่ะ
ครับ
ปกติไปรอต่อเครื่องเหมือนมนุษย์ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออดีตนายกยิ่งลักษณ์ทำได้พลเอกประยุทธ์ทำได้เนี่ยตรงนี้จึงเป็นคำถามว่าทำไมในเคสนี้เนี่ยถึงต้องเช่าเหมาลำบินตรงไม่ได้บอกว่าท่านผิดนะฮะแต่ว่านายกคนอื่นเนี่ยเขาบินเครื่องโดยสารพาณิชย์ได้แล้วก็ต่อเครื่องได้แล้วเมื่อต่อเครื่องด้วยเครื่องโดยสารพาณิชย์เนี่ยแน่นอนอาจจะมีการเสียเวลานะครับ
ครับ อื ม
เวลาที่ท่านประหยัดเนี่ยคือกรุงเทพบังเอิญผมเคยเรียนที่นั่นนะฮะกรุงเทพฮอนโนลูลูถ้าบินตรงเนี่ยใช้เวลาประมาณ13ชั่วโมง
ครับ
นะครับถ้าเกิดต่อก็อาจจะเป็น 17-19 ชั่วโมงนะครับอาจจะเสียเวลาท่านไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงแต่เงินที่จะประหยัดกับประเทศนี้มันเยอะนะครับมีคนคำนวณแบบนี้ว่า บรรดาทีมงานทั้งหมด38ท่านเนี่ยนะครับถ้าเกิดทุกท่านนั่ง
อืม
first class หมดเลย38ท่านเนี่ยนะครับแล้วโดยสารด้วยเครื่องโดยสารของเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เม็ดเงินที่ใช้จริงๆเนี่ยอาจจะสัก 2-3 ล้านเท่านั้นเอง
อืม
อืม
แค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าพอเลือกใช้สูตรวิธีนี้คือเหมาลำบินตรงท่านประหยัดเวลาของท่านเองได้6ชั่วโมงนะครับไปกลับประหยัดเวลาได้12ชั่วโมงแต่เม็ดเงินที่ประเทศจะต้องสูญเสียเนี่ยขยับจาก
ครับ
2-3 ล้านเป็น20กว่าล้านแตกต่างกัน 16-17 ล้านตรงนี้แหละน่าจะอธิบายให้ประชาชนฟังประชาชนจะได้สบายใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมเครื่องบินพาณิชย์ก็มี
อืม
นะครับต่อเครื่องนิดนึง ลำบากหรือเปล่าถ้าลำบากก็อธิบายให้ประชาชนเข้าใจผมเชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าอธิบายตรงไปตรงมาประชาชนเข้าใจแต่ถ้าไม่ยอมอธิบายเนี่ยประชาชนจะมีคำถามในใจแล้วคำถามมันจะขยายไปเรื่อยๆไม่หยุดคล้ายๆกับเรื่องพลเอกปรีชา
ครับ ฟังคนนี้อธิบายไหมฮะอาจารย์นะฮะคนนี้เนี่ยแหมอธิบายได้นะฮะแล้วก็อธิบายได้ดีด้วย
ครับ ใครครับ
นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะนักข่าวไปถามเลยนะครับว่าจำเป็นไหมต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนหรือไม่นะพลเอกประยุทธ์ไงนะฮะสไตล์ท่านนะฮะ
ว่าไงฮะ ใครสอบโดนสอดกลับ
โอ้ย
ไม่ถึงขั้นนั้น
แกโวยเลยนะ
เอาโวยเลยครับ
นะฮะจะไปตั้งด้วยอะไรทำไมถึงต้องตั้งนะฮะผู้สื่อข่าวระบุว่าจะได้ความชัดเจนและก็ข้อเท็จจริงไงครับท่านนะฮะ
อืม
พลเอกประยุทธ์บอกว่าแหมเรื่องนี้ก็เป็นการทำงานของระบบเขาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ใครจะตั้งเนี่ยก็ไปฟ้องเอาเนาะคุณมัสวีนะครับนายกตอบคำถาม2ข้ออย่างนี้ครับอาจารย์
อืม
ค่ะ
ศรีโรจน์คุณผู้ชมนะฮะการไปประชุมเครื่องบินเนี่ยมีบินตรงหรือเปล่านะฮะ นายกถามว่ามันมีบินตรงหรือเปล่าไม่มีใช่ไหมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยขี้เกียจจะตอบไปฟังเขาตอบก็แล้วกันนะฮะเขานี่คือพลเอกประวิตรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ข้อ2นายกบอกงี้ครับเขาไปทำประโยชน์หรือว่าเขาไปเที่ยวการไปประชุมต้องดูว่ามีกี่การประชุมไปคนเดียวพออย่างนั้นหรือเปล่านะฮะการประชุมที่ต่างประเทศจะต้องมีหลายคณะก่อนที่ระดับผู้ใหญ่จะประชุมก็มีระดับล่างเขาประชุมกันก่อนอย่ามาจับผิดจับถูกในเรื่องเหล่านี้กันเลยนะฮะใครอยากฟ้องร้องก็ไปฟ้องเอาผมไม่ได้อารมณ์เสียนะฮะ
ครับ
อืม
นายกบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่าเอาปัญหาเหล่านี้มาถามอยาก
ค่ะ
ฟ้องให้ไปฟ้องไม่ใช่อยู่ดีๆเอามาฟ้องเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะ
อืม
ไปดูว่าอารมณ์เสียไม่อารมณ์เสียนะฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ฮะ
ผมยังไม่ได้พูดเรื่องกลาโหมสักคำเลย คุณก็จะเป็นคนโยงทุกเรื่องกันแหละวันนี้ผมพูดถึงทุกเรื่องมันโยงกันเนี่ยมันไม่ดี เรื่องนี้จะอยากตรวจสอบก็ไปตรวจสอบมา เขาชี้แจงได้ก็ชี้แจง นะไปดูที่ว่าเขาทำอะไรกันยังไงอะไรอย่างเขาชี้แจงมาแล้วไม่ใช่หรือ ฮะ โอ้ย ยังไม่ตั้งได้อะไรล่ะทำไมถึงต้องตั้งล่ะ ก็เป็นการทำงานตามระบบของระบบอยู่แล้วผมถามที่ว่าการไปประชุมเนี่ยเครื่องบินบินตรงมีไหมมีไหม ไม่มีอันที่หนึ่ง แล้วขี้เกียจตอบแทนไปฟังเขาตอบ สองเขาไปทำประโยชน์อะไรเขาทำประโยชน์ที่เขาไปเที่ยว ฮะ ประชุมก็ประชุมประชุมเขามีกี่ประชุมอ่ะ ประชุมเดียวนั่งประชุมครั้งเดียวนึกไง เอาไปคนเดียวก็พอนึกไง วันหลังไปประชุมนี่เธอก็ไปประชุมมาด้วยไม่ใช่ใครไปต่างประเทศอ่ะ มีตั้งหลายคณะไปทำงานก่อนที่ผู้ใหญ่จะประชุมก็มีเด็กประชุมก่อน อันนี้มาจับผิดจับถูกไอ้เรื่องนี้เธอไปฟ้องร้องอ่ะอยากฟ้องร้องไปฟ้องมา ไม่จะลมเสียทั้งสิ้นอ่ะแต่อย่าเอาปัญหาเหล่านี้มาถามเรา ไปฟ้องมาที่ไปฟ้องมา
อุ้ย
เออ
ไม่ได้อารมณ์เสีย
ไปฟ้องมา
<laughs> อย่ามาจับผิดจับถูกเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณศรีสุวรรณไปฟ้องนะฮะนายกอย่าท้านะครับ